หน่วยงานเคมีคลินิก เป็นหนึ่งในหน่วยงานของภาควิชาพยาธิวิทยา ก่อตั้งตามมติของคณะแพทย์ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยที่ทำการของภาควิชา ตั้งอยู่ที่อาคารคณะวิศวกรรมศาสตร์ เนื่องจากตัวอาคารของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ยังก่อสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีการย้ายมายังตึกพยาธิวิทยา โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ จนถึงปัจจุบัน โดยหน่วยเคมีคลินิกตั้งอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของตึกพยาธิวิทยา วิสัยทัศน์ของหน่วยงาน เป็นห้องปฏิบัติการทางเคมีคลินิกชั้นนำของประเทศที่ได้มาตรฐานระดับสากล พันธกิจของหน่วยงาน หนึ่ง ให้บริการทางเคมีคลินิกที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ ทันสมัยและรวดเร็ว สอง มีระบบประกันคุณภาพที่ได้มาตรฐานสากล และมีการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง สาม เป็นแหล่งฝึกปฏิบัติงานและให้คำปรึกษาทางเคมีคลินิก แก่องค์กรสาธารณสุขระดับภูมิภาค หน่วยเคมีคลินิกมีการทดสอบที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมด ห้าสิบ รายการทดสอบ ปัจจุบันหน่วยเคมีคลินิกมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบ คน โดยมีนางพิทยาตรีรัตน์ดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยเคมีคลินิก ผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยเคมีคลินิกคนแรก รองศาสตราจารย์สมชาย วิริยยุทธกร ซึ่งมีสมาชิกในหน่วยรวม หก คน
สวัสดีครับผมพัฒนพงษ์ชูส่งแสงนะครับตำแหน่งนักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการพิเศษนะครับ ทำงานหน่วยเคมีคลินิกมา ยี่สิบแปด ปีนะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับหน่วยเคมีคลินิกของเรานะครับมีการตรวจสารเคมีทั้งในเลือดนะครับในปัสสาวะในสิ่งส่งตรวจนะครับ เมื่อก่อนเราตรวจไม่ได้มากเหมือนในปัจจุบันนะครับเมื่อก่อนมีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เทสนะครับปัจจุบันมีถึง เจ็ดสิบ กว่านะครับประมาณ เจ็ดสิบแปด การทดสอบนะครับและหน่วยของเราเนี่ยสามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับ ปริมาณงานนะครับ เมื่อก่อนก็มีประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย รายต่อวันนะครับ ปัจจุบันนะครับมีมากถึงประมาณ สองพัน กว่ารายนะครับ อาจจะมากถึง สองพันห้าร้อย รายต่อวันด้วยครับ จุดเด่นของหน่วยเคมีคลินิกของเรานะครับ เราเน้นงานคุณภาพนะครับ ต้องมีความถูกต้องและแม่นยำ แล้วก็รวดเร็วด้วยครับ เราต้องเร่งกับเวลานะครับ เพราะผู้ป่วยรอผลอยู่นะครับครับในการไปอยู่การทำงานของเรานะครับ บุคลากรของเราในหน่วยเคมีคลินิกนะครับ เราทำงานกันแบบเป็นครอบครัวนะครับ เราเป็นแบบครอบครัวเป็นแบบพี่น้องนะครับ มีการช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องอะไรนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวครับ เรื่องเงิน ความคาดหวังครับสำหรับบุคลากรนะครับ เราให้อยากให้บุคลากรในหน่วยของเรานะครับ มีการทำงานที่มีความเป็นอาชีพนะครับ เป็นวิชาชีพที่มีมาตรฐานนะครับ มีการทำงานวิจัย การพัฒนางานนะครับ ไคเซนนะครับ ลีนนะครับ จะได้ทุกคนจะได้มีความเป็นวิชาชีพมากขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับโรงพยาบาลข้างนอกนะครับ เราก็จะรับเป็นที่ปรึกษาสำหรับโรงพยาบาลชุมชนนะครับ โรงพยาบาลจังหวัดนะครับ เกี่ยวกับแลบนะครับทางด้านเคมีคลินิกครับ เรายินดีรับทุกปัญหานะครับ แล้วก็ของเราก็บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สิ่งที่อยากบอกกับชาวพญาที่เรานะครับ เราต้องทำงานอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็จะสนุกกับงานนะครับ เราอย่าไปเครียดอะไรมากนะครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ถ้าได้ก็ดีนะครับ แต่ว่าก็ก็ให้สนุกนะครับ เราจะได้มีชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ และก็เกษียณอย่างมีความสุขนะครับ
สวัสดีค่ะ พิทยาตรีรักษ์นะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการค่ะ เป็นหัวหน้าหน่วยเคมีคลินิกค่ะ หลักธรรมในการนำมาบริหารงานของหน่วยเคมีคลินิกนะคะ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าหน่วยนะคะ ก็ หลักธรรมที่นำมาใช้ก็คือสังคหวัตถุสี่ค่ะ เพราะว่าในความคิดก็คือสังคหวัตถุสี่ก็มีทั้ง ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สัมมนตตานะคะ ซึ่งทาน ทานก็คือการเสียสละ การให้นะคะ เพราะพี่รู้สึกว่าถ้าเรารู้จักการให้เนี่ยนะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามา แล้วก็ผู้คนที่อยู่รอบข้างเราก็จะมีความรู้สึกว่า มีความอยากทำงาน อยากอยู่ด้วย อยากอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเรามีความเสียสละ แล้วก็มีความพร้อมที่จะให้นะคะ ส่วนในเรื่องของปิยวาจาก็คือการพูดดี พูดสิ่งดีๆใส่กันอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการทำงาน ถูกไหมคะ การทำงานเนี่ย มันก็ต้องมีความสื่อสาร มีการสื่อสารใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดดี เอ่อ การทำงานบรรยากาศทำงานก็จะดีขึ้น ทำให้รู้สึกว่าทุกคนอยากทำงานร่วมกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ อัจฉริยาก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันนี้ก็ตรงๆเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้จักช่วยเหลือกัน แน่นอนว่างานสำเร็จแน่ๆค่ะ เราจะทำคนเดียวแล้วให้งานสำเร็จไปคนเดียวไม่มีทางค่ะ การที่มันจะเป็นองค์กรเราต้องช่วยเหลือกันนะคะ ทำให้องค์กรของเราประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือสัมมนตตานะคะ ก็ต้องมีความ เสมอต้นเสมอปลายค่ะ ไม่ใช่ว่าวันนี้อยากจะช่วยก็ช่วย พรุ่งนี้ไม่อยากช่วยอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีทุกข้อที่พูดมาเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ก็คือนี่เป็นส่วนหนึ่งของสังคหวัตถุสี่ซึ่งพี่พิษนำมาใช้ในการบริหารงาน แล้วก็ทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ความคาดหวังนะคะที่พี่พิษอยากให้น้องๆในที่ทำงานเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆร่วมงานเนี่ยทำงานกันอย่างมีความสุขก็คือ อยากให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน แล้วก็เบิกบานในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ความสุขในการทำงานถ้าเราทำทุกอย่างด้วยความสุขนะคะพี่พิษมั่นใจว่าเด็กๆ แล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆเนี่ยต้องทำทุกอย่างออกมาดีแน่นอนค่ะ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความสุขนะคะ ในเมื่อเรามีความสุขจากที่ทำงานแล้วชีวิตประจำวันเราก็จะมีความสุขด้วยนะคะ ในขณะที่ถ้าเราไม่มีความสุขในที่ทำงาน ความสุขในชีวิตประจำวันก็ก็น่าจะยากเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่พิษเน้นแล้วก็อยากให้ทุกคน มีในที่ทำงานก็คือความสุขนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นคอนเซปต์ของพี่พิษคือสุขในที่ทำงานเบิกบานในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ